สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Organ Kikiw อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดนะคะ อันนี้ใครเอ่ยแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเดีย
ชื่อน้องเดียนะคะ ก็มาหยิบไปหนึ่งชิ้นค่ะ นี่ทั้งหมดเลย
อันเดิม
ก็นี่นะคะ ไปอันแรก
เป็นสกุชชี่ไอติมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะนุ่มๆหน่อย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ให้กล้องเห็นหน่อยให้กล้องเห็นหน่อย นี่นะคะ
ก็จะเป็นสกุชชี่นิ่มๆเฉยๆค่ะ
นิ่มๆนะคะไม่สโลว์ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็นอันแข็งๆก็จะสโลว์นะคะ
ต่อไปเก็บค่ะ เก็บใส่ถุงค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นโดนัทหน้ากระหลอกนะคะ เป็นเนื้อสลามนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเนื้อหนังนะคะ
เนื้อหนังนะ
มันเป็นหนังด้านในนะคะ
หนังด้านใน
ก็จะถ่ายอีกรอบนึงนะคะ ก็จะมีน้องต้นน้ำมาด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ออกมาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้น้องยังไม่มานะคะ
เนาะเดี๋ยวเรารีวิวกันก่อน
ใช่ค่ะ ก็มีน้องยาย่าอยู่ด้านหลังนี่เห็นไหมยาย่า
อย่าโผล่มาทางนี้สิคะ
นี่นะคะ ชิ้นต่อไปอีกค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ รีวิวเลย
เฮ้ยจะอ่านคลิปไม่ถึงเหรอ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชสีเขียวนะคะ
นี่ค่ะ
ก็จะเป็น
แซนด์วิชตรงนี้ค่ะ แซนด์วิชตรงนี้
แซนด์วิชเนาะ
นี่นะคะ บีบค่ะ
ดีค่ะ มันก็จะเห็นไหม
เอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ
รีวิวไปก่อนเลย
ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีเขียวโอ้ยแต่มันขาด
มัน ไม่มีสีฟ้าค่ะ มันมี อันนี้สีเหลืองภาษาอังกฤษ
Yellow
สีส้มภาษาอังกฤษ
orange
สีเขียว โอเค นี่นะคะความสโลว์
ความสโลว์ก็จะง่ายมากค่ะ
ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ คือชิ้นนี้ชอบมาก
เป็น
เป็นบันออนเซ็นนะคะ
ช็อต เดี๋ยวลองกินเลยค่ะ
บีบค่ะ
บันลองเลย
บีบให้เขาดู บีบให้เขาดู นี่นะคะ บีบให้เขาดูก่อนอันนี้
มันก็จะสโลว์นะคะ
สโลว์นะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ อังกฤษค่ะ
แต่ อันนี้
โอเค
แกะออกมา
ชิ้นต่อไปเป็นปาเทอากินะคะ นี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรูปหมี แต่อันนี้คือปลา
อันนี้เป็นแมวน้ำนะคะ
แมวน้ำเนาะ เป็นแมวน้ำนะคะ
บีบให้เขาดูบีบตรงนี้แหละ
ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะเป็นวงกลม จะออกมาข้างนอก
คือตอนนี้ตรงนี้มันจะขาด
ใช่ มัน ก็เลยเป็นสีขาวๆมันก็จะสโลว์หน่อยนะคะ
ชอบไหม
ชอบ
ดู slow นะคะต่อไปนะคะเป็นอาตินะคะ
สนุกมาก
ก็อาจจะดูว่าไม่ slow นะคะ ใช่
นะ
มันจะ slow นิดๆนะคะ
ดูสิ
ชิ้นต่อไปค่ะ เก็บค่ะ ใส่ถุงด้วยค่ะ <laughs> ชิ้นต่อไปนะคะ
แต่
ก็จะเป็นมินินะคะ
พ่อ
เอาชิ้นนี้ต่อไป
เห็นอันนี้ก็จะสโลว์มาก
เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะได้น้องเดียว
โอเค
เดี๋ยว
ให้จับเฉย
เห็นไหม
ๆยัง
ยาย่าหิวอ่ะ
หิวนม หนูก็กินนมโซโมได้ หนูกินนมอะไรได้หมดอ่ะ
นี่นะคะ ชิ้นต่อไป เป็นบิสกิตนะคะ slow นี่นะคะความ slow เห็นไหม นี่นะคะต่อไปของเดียว
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะ ก็จะสโลว์มาก
มันจะเนื้อแน่นๆนะ
ใช่ แต่มันก็สโลว์มากนะคะ
เห็นไหม
เห็นไหมนะ ถ้าเห็น
ต่อไปรีวิวนี้พี่รีวิว
โอเค
โอ้ย
ยังไม่ได้เลย
ตกเห็ดยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
โอ้ นี่นะคะ
เห็ดยังไม่ตาย
ดูความ slow นะคะ โอ้ slow มากเลยดูสิ
เฮ้ยอย่าทำครัวเขา
วางไม่เป็นไรวางค่ะเอาไหนเอาอันนี้ไว้
มันจะเอาอันนี้
อ่ะลูกอ่ะ แช่เย็นด้วยโยแกนเอาเปล่า
เอา นี่นะคะ
กินให้หมดนะ
กินนมก่อนนะพี่รีวิวให้
กินนมหมดอยู่แล้ว
เห็นไหมเดี๋ยวค่อยรีวิว
เอาคือขอถือหน่อย
นี่นะคะ เป็นแพนด้าบันนะคะ
เดี๋ยว
เป็น
รีวิวให้เสร็จแล้วก็กิน
นี่นะคะ โอเค โอเค
ก็เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะคะ
นี่นะคะ ไม่ slow เป็นเนื้อโฟนัสนะคะ ต่อไปค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
เป็น <laughs> ไม่ใช่
โดนัทเอ้ย
เป็นขนมปังก็อบนะคะนี่นะคะ
เป็นขนม บาง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว ก็จะราด
ไป
อ่ะ
อย่างนี้ค่ะ
เออ
แล้วก็จะเป็นราดสีขาว
สนุกไหมลูกยาย่า สนุกไหมคะ
เป็นริบบิ้นครีมมั้งเนาะ
<laughs> เนี่ยก็นั่งเล่นกับเขาสิลูก
อ่ะ
เอาไม่
อ่ะหนู
เอาไม่มา
หยิบค่ะ
เอาไหนดีอะ
แล้วแต่หนูเลย อันนี้ไม่ได้รีวิวเลยหยิบไป
อันนี้
ต่อไปนะคะเป็นชิ้นนี้นะคะเป็นบันไดสดนะคะ
อ่ะ
ซึ่งสโลว์มากคิดถึงเลยดูนะคะ คือเก่าแก่มากชิ้นนี้
โอ้
โอ้คือแบบ ก็จะไม่ตัดต่อใดทั้งสิ้นนะคะ
พอทำอย่างนี้ก็จะเป็น
นอกจากใส่เพลง
อันนี้ก็จะเป็นหมีนะคะ
ไม่ได้ตัดต่อเลยเลย
ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะงอ ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะ
น้องดึงพวงกุญแจหลุดนะคะใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะไม่เป็นไรพวงกุญแจ
ก็จะนุ่มๆนะคะ นุ่มๆไม่มีอะไรเนาะ
เก็บค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
นี่นะ
นี่นะคะ
ก็จะเป็นนุ่มๆไม่มีอะไร
เป็น
เป็นเฉยๆเนาะ
แพนเค้กนะคะเก็บค่ะเก็บใส่ถุงด้วยค่ะ
เป็น เค้ก ที่ มันนุ่มๆไม่มีอะไรเปล่าๆเนาะ แล้วก็ชิ้นเล่นกุชชี่ เนาะ
ชิ้นต่อไปนะคะเป็นอันนี้นะคะรอน้องเก็บก่อนค่ะ โอ้ยยาย่า นี่นะคะ
แล้วเสร็จแล้ว
ยาย่ามันแนะนำตัวหน่อย ตัวนี้ ยาย่า เดี๋ยวแป๊บนึงเดียวแป๊บนึงนี่นะคะสกุชี่นี้เราไม่ค่อยกล้าบีบนะคะ
แกะอันนี้ดูนะ เพราะว่ามันขาดนะ
แกอะไรแกได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงมารีวิวนี้
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่ได้
แกะออกไปก่อนนะ จะได้เห็นรูปว่ามันเป็นอะไรเนาะ
ไม่ได้
อุ้ย
ไหนได้
ตรงนี้
ไหนได้ อะไรเดี๋ยว
ใช่แป๊บเดียวแป๊บนึง
เพื่อแกนอันนี้คืออะไร
อันนี้คือทาร์ตไข่นะคะดู
อันนี้เป็นถาดไข่ก็จะไม่มีอะไร มันก็จะแข็งๆเนาะ ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็จะขาดนะ
<laughs> นี่นะคะชิ้นต่อไปนี่นะคะ
มันไม่ค่อยมีอะไรต้องเอามารวมกัน
น้องแบบบรรยายเยอะมาก
ก็ ถึงจะนุ่มอ่ะ
นี่นะคะ
อันนี้ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่หรอกตรงนี้
เดี๋ยวพี่เก็บ
แต่วันนี้รีวิวอันนี้นุ่มมาก
อะไรพี่รีวิวแล้วเก็บใส่ถุงให้พี่ด้วย เอาก็เก็บออกมาเองอะ
ใช่ก็ต้องทำเอง
ใส่ไม่เป็นเหรอเดียใส่ให้พี่เขาสิ นี่นะคะชิ้นต่อไปเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำฟองน้ำอันนี้เป็นเนื้อสกุชชี่นะคะแต่แค่มันแบบคือมันเก่ามากอะ
แล้วจะมาถ่ายไหม ถ่ายไหม ถ่ายก็ดีนะ
เออน้อง เนื้อ จะสโลว์มาก
โอ้ กินไหม
สโลว์มาก
อ่ะ
ทาร์ตไข่ค่ะชิ้นต่อไป
ทาร์ตไข่ก็จะเป็นแบบนี้นะ
เจ็บด้วยนะ
ก็จะนุ่มๆนะ
ชิ้นต่อไปนะคะอยู่ใน
นุ่มๆไม่มีอะไรเปล่าๆนะ
ไข่นะคะ นี่นะคะ
เอาไข่มาโชว์ด้วยนะคะ
บันดานะคะ
เอาไข่มาโชว์ด้วยค่ะ
อ่ะหนูรีวิวไป นี่นะคะเป็นไข่ใบที่หนึ่ง
ใส่ให้หน่อย
เอ้าใบที่สองอย่าเพิ่งแกะ เรารีวิวแล้วเป็นไข่
อันนี้ก็จะเป็นเหมือน
ใบที่สามนะคะ
โดนัทมั้ง เป็นหน้าช็อกโกแลตนะคะ
ใช่มันเป็นบันดาวนะ
อันนี้ก็จะเป็นบันดาวนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้
เอ้ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวให้น้องรีวิวไปก่อนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวอยู่ก่อนนะคะ
เอาไปไข่ที่กินหน่อย
ไม่ได้มันไข่อันนี้ที่โคตรเลย นี่นะคะ
เขาขอดูข้างในก่อน
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็น
ใหญ่
เหมือนยังไงนะ
มันคือคัพเค้ก
อันนี้ก็จะเป็นคัพเค้ก เป็นบีบดิปเป็นครีม
ชิ้นนี้โคตรสวยเลย
ช็อกโกแลตนะคะ
คือน้องฉี่อ่ะคือแบบอะไร ดูแบบโคตรหอม ดูหอมดม
ใช่ หอมมาก
หอมมากดูความสโลว์นะ
อันนี้ เหม็น
เหม็นหน้าอะไรนะ
เหม็ น
โอ้สโลว์
จริง โอ้ขอจับเลยค่ะ
อ่ะบี
บีบ
บไม่เห็นด้วยค่ะ
โอ้สนุกมากพี่
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะเป็นวันอาทิตย์เด็กก็จะเยอะนะคะเพราะว่าวัน่เสาร์จะไม่ค่อยมีเด็กมาเรียนนะคะใช่ไหม
ใช เพราะว่าเป็นวันหยุดค่ะวันนี้
เพราะ วัน น้องมาเรียนเปียโนนะคะเดี๋ยวต้นน้ำก็จะมา
ไม่ใช่อันนั้นเป็นวันหยุด รู้ไหม
ก็ใช่ไง แต่ว่าวันเสาร์จะไม่มีคนมาเรียนนะคะเพราะว่าไม่ว่าง
เพราะว่า เป็นวันเรียนนะคะ
ไม่อะไร
เป็นวันเรียน
อะไร
วันเรียนอะ
วันเสาร์ไม่ใช่วันเรียนแต่ถ้าใครสมัครโรงเรียนเราเรียนนะคะวันเสาร์ถ้าใครสมัครนะคะ
ถ้าใครสมัครมาที่
แล้วหนูเรียนไหม
เรียนซะ
วันเสาร์อะนะ เสาร์พี่ไม่เรียน
ถ้าหนูไม่เรียนนะก็ไม่เรียนเหมือนกัน
พี่ก็ไม่เรียน เอ้าหนูบอกว่าเรียนเนี่ย
พูดเล่นอ่อย
เราก็เปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูสถานที่กันนะคะเดียวันนี้ก่อนเดียบายบายก่อนบายบายก่อนบายบาย
อ่ะบ๊ายบาย
บายบายนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย